สวัสดีครับทุกคนผมตั้มนะครับ Leafandfern นะครับวันนี้ตั้มจะมาขอกำลังใจจากเพื่อนๆทุกคนนะครับ ไม่ยุ่งยากนะครับเพียงเข้าไปในไลน์ Leafandfern นะครับ แล้วก็กดติดตามครับแค่นั้นครับ Leafandfern ก็จะมีกำลังใจขึ้นในการผลิตคลิปดีๆมาฝากทุกคนนะครับสำหรับคลิปไหนที่ท่านดูแล้วเนี่ยฝากรบกวนกดไลค์นะครับในคลิปนั้นให้ตั้มทีนะครับ สำหรับวันนี้นะครับตั้มก็ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุน Leafandfern นะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับทุกคนผมตั้มจาก Leafandfern นะครับวันนี้นะครับในช่วงแนะนำต้นไม้อาทิตย์ละพันนะครับ ตั้มก็จะพามาทุกคนมารู้จักครับเจ้าใบไม้น่ารักอีกหนึ่งใบนะครับ ใบไม้ดอทขาวนั่นเองครับมีจุดขาวแต้มนะครับเหมือนเอาพู่กันมาสะบัดนั่นเองนะครับ อยู่ในสายพันธุ์ของบีโกเนียนะครับ อันนี้ชื่อว่า Maculata นะครับผม เจ้า Maculata เนี่ยเป็นบีโกเนียประเภทหนึ่งนะครับที่ให้ความสวยงามนะครับ เวลาตกแต่งเนี่ยใบเขาจะเป็นเหมือนปีกนกนะครับ แล้วก็มีลายจุดขาวนั่นเองนะครับก็จะมีแยกย่อยไปอีกนะครับมีหลังแดงกับไม่แดงนะครับเดี๋ยวต้องให้ดูนะครับนี่ชัดๆนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นลักษณะที่ว่า ขายดีเหมือนกันนะครับตัวนี้นะครับลูกค้าก็ สั่งซื้อมาพอสมควรนะครับราคาไม่แพงนะครับ แล้วก็ทำแทบไม่ทันนะครับผมเพราะว่าส่วนใหญ่ที่ Leafandfern เนี่ยเจ้า Maculata เนี่ยเราจะให้ลูกค้าคือรากแข็งแรงแล้วนะครับ ก็มาสู่การเลี้ยงดูนะครับ Maculata เนี่ย เลี้ยงดูยากไหมมันเป็นบีโกเนียประเภทหนึ่งนะครับที่ต้องการบีโกเนียเนี่ยจะต้องการความชื้นแต่ไม่ชอบแฉะนะครับ เขาเน่าง่ายนะครับ แล้วถ้าอยากเลี้ยงให้สวยเนี่ยใบเขาพยายามอย่าให้โดนน้ำเยอะนะครับเพราะใบเขาบางนะครับมันจะทำให้ช้ำได้นะครับ ก็คือเรื่องของความชื้นเนี่ยอยู่ในระดับความชื้นในอากาศที่พอเหมาะนะครับเครื่องปลูกเนี่ย ที่ผมแนะนำเลยก็คือ จะเป็น กาบมะพร้าวนะครับก็ประมาณ 70% นะครับหินภูเขาไฟเนี่ยให้20เลยนะครับแล้วก็ดิน10นะครับ ส่วนแสงแดดเนี่ยมีผลกับเจ้า Maculata นะครับเพราะว่า เขาจะเติบโตได้ดีเนี่ยคือแสงแดดอ่อนนะครับที่ 60-70% นะครับตลอดวันนะครับ ก็จะช่วยให้เขาเนี่ยมีสีสันที่สวยงามนะครับแล้วก็ต้องคอยหมั่นตัดแต่งบ้างนะครับเพราะต้นเจ้า Maculata ตัวเนี้ย เดี๋ยวคอยดูนะครับนี่มันมินิมอลมากนะครับนี่ในกระถางที่จะทำส่งให้ลูกค้านะครับ เห็นไหมครับ มันน่ารักมาก เจ้า Maculata เนี่ยครับต้องบอกก่อนว่า บางครั้งเนี่ย ใบเขาจะบอบบางนะครับ ก็จะอาจจะแตกหักเสียหายได้ง่ายนะครับในการขนส่งก็เลยส่วนใหญ่จะให้ลูกค้ามารับเองครับพอแพ็คไปเนี่ยบางทีอากาศร้อนมากเอามากเขาก็ทิ้งใบความสวยงามเขาก็จะหายไปนะครับ แล้วก็ เลี้ยงแบบเล็กๆอาจจะน่ารัก แต่พอโตต้องคอยตัดแต่งนะครับ การขยายพันธุ์เนี่ยสามารถตอนกิ่งได้นะครับ ตัดกิ่งไปตอนนะครับ แล้วก็ลดใบมันนิดนึงนะครับ ไม่ยากครับ แต่ก็ไม่ง่ายนะครับ เป็นไม้ใบที่สวยงามอีกประเภทหนึ่งนะครับสำหรับ เจ้า Maculata นี่นะครับ ก็ เพื่อนๆท่านไหนมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาในช่องทางออนไลน์ของเรานะครับ Facebook Fanpage IG Channel TikTok หรือว่า YouTube Channel นั่นเองนะครับ ได้ทั้ง 4 ช่องทางเลย หรือเข้าไปดู ใน IG จะง่ายสุดเนาะก็จะเห็นรูปทั้งหมดนะครับ ว่ามีต้นไม้ Leafandfern เรามีต้นไม้อะไรบ้าง แล้วก็สามารถจะ inbox เข้ามาสั่งทำนะครับ พอของทางตั้มเสร็จแล้วเดี๋ยวตั้มมานัดรับได้เลยครับ รับประกันว่าของเราทั้งสวยทั้งแข็งแรงแน่นอนนะครับ แล้วก็ ฝากทุกคนด้วยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับ Leafandfern นะครับ ส่วนต้นไม้เล็กๆใจกลางเมืองกรุงเทพนั่นเองนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามนะครับในทุกๆช่องทางออนไลน์เพียงเข้าไปหน้าแรกนะครับ ก็จะมีคำว่าติดตามหรือ ตัว Subscribe เมื่อก่อนนี้นะครับ หรือ Follow นะครับ ฝากกดในทุกช่องทางด้วยนะครับสำหรับคลิปไหนที่ท่านชอบก็ กด Like ทีนะครับ ฝากกด Like ทีดูเสร็จแล้วไม่ยุ่งยากนะครับ กด Like นะครับ แค่นั้นเองนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Leafandfern ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอลาไปกับเจ้า Maculata นะครับ ก็ มาติดตามมาได้ครับว่า EP หน้าตั้มจะเอาต้นไม้ไหนๆมาแนะชนิดใดนะครับ มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามช่องทางออนไลน์ของเรานะครับ สวัสดีครับ